นะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย แล้วคุณครูไปไหนอ่ะคุณครู บาบาไปไหนอ่ะ ทำไมอี monster มันมาได้ล่ะ มันคือใครอ่ะอี monster ตัวนี้มันคือไก่อ่ะ เหยียบหางมันได้ไหมอ่ะ เออเล่นกับมันได้ไหมอ่ะ เอ๊มีแอปเปิลด้วยเยอะ เอาไว้กินให้อย่างน้อยก็มีแอปเปิลอันหนึ่งไว้ให้กินอ่ะ อะไรอ่ะ กฎของเลเวลของ Mister Wiggy เรียนรู้มีสนุกไม่เหลือ อะไรคือไม่เหลือ แล้วให้แอปเปิลคุณครูแล้ว แล้วคุณครูก็หลับไปแล้วทุกคน Mister Wiggle is not like คุณครู Mister Wiggle ไม่ชอบคุณครูสไมลี่ อ๋อ งั้นครูตึกอนุบาลนะที่เราเคยก็เคยไปเรียนนะนะ อืม น่ากลัวมากเลยนะ อยากเห็นคุณครูสไมลี่จัง เออครูสไมลี่จะเป็นยังไงอ่ะ เออครูสไมลี่จะเป็น หน้าตายังไงอ่ะ คุณครูสไมลี่จะหน้าตาเป็นยังไงอะทุกคนดูไหม ถ้าเราไปไปเล่นต่อเลยดีไหม อืม นาฬิกานาฬิกา มาแล้ว โอเค อยากรู้ไหมว่า ว่าคุณครูสไมลี่จะหน้าตาเป็นยังไง ตรงนี้ คือเราต้องกระโดดขึ้นไปเหรอ ทำไม เอ้ย อยากเห็นหน้าตาคุณคุณสไมลี่ Mister Wiggle บีอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก ทำไมก็ตรงนี้มันน้ำกรดเหรอ โอ้ my god โอเค นี่เหรอหน้าตาคุณครูสไมลี่ หน้าตาคุณครูสไมลี่ทำไมมีเล็บอันแหลมคมด้วย แต่น่ารักมากเลยอ่ะ จะจะใจดีกว่าคุณครู อันนี้ไหมอ่ะ คุณครูอะไรนะลืมแหละ จำไม่ได้แต่ชื่อคุณครูสไมลี่ อ้าว เออเออเออ อะไรอ่ะ ฉันโกหก แอปเปิลไม่ได้ทำให้ฉันหลับ ฉันโกหก แอปเปิลไม่ได้ทำให้ฉันหลับ คุณพร้อมจะที่จะไปเรียนโรงเรียนของคุณ ของคุณวิกเกิลหรือยัง หากกลุ่มที่จะนำคุณไปที่นั่น ทุกคนแอปเปิลไม่ได้ทำให้มันตัวหลับ แต่มันทำให้มันตัวใหญ่ขึ้นมากเลยอ่ะ แล้วเราต้องทำไงอะ แล้วก็ ลงไป ฉันนึกว่าแกจะทำไม่ได้เลยแหละ น่ากลัวมากเลย คุณครูอันนั้นต้องการอะไรจากเรานะลืมชื่อไปแล้ว จำได้แต่คุณครูสไมลี่ โอ้ยโอ้ยติด อึ๊บ ให้เราขึ้นไปยังไงเหรอ มันเขาวงกตชัดๆเลยนะนี่ อ้าว สรุปไปทางไหนอะงงอยู่นะ อันนี้คือข้อสอบปริญญาเหรอ ดูเหมือนตอนนี้เธอจะเรียนจบได้อย่างอิสระภาพแล้วนะ แต่ว่าเธอต้องผ่านข้อสอบปริญญานี้ให้ได้ก่อน งงอ่ะ อึ๊บเออ ถึงแล้วทุกคน น่ากลัวมากเลยนะ ฮึบ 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 ฮึบฮึบ Oh my god ยังไม่โดนเลยอ่ะตรง ยังไม่ได้โดนน้ำกรดเลยแม้แต่ขาเดียวแม้แต่ติ่งเดียวเลยนะ ทำไมคุณครูอันนั้นอยู่ในน้ำกรดได้ล่ะ คือกรรไกรเหรอ ทำไมคุณครูใจร้ายจังล่ะ เย้ ทุกคนเราออกมาได้แล้วเหรอ ในที่สุดเราก็จะได้ไปหาคุณครูสไมลี่สักที วางรูปร่างของคุณที่นี่ อะไรอ่ะ ข้อสอบปริญญายังไม่จบอีกเหรอ What? อะไรอ่ะ คนมาคืออะไรอ่ะ อ๋อ ต้องรวบรวมชิ้นส่วน คุณครูจะให้เราผ่านไปดีๆก็ไม่ได้นะ เอาก็ปริญญาเนาะไม่ให้ผ่านไปดีๆได้ไง แปลกไหมที่เรามาเล่นคุณครูปหนึ่งปสองก่อน ไม่ก่อนหรอก โอเค เดี๋ยวอันสุดท้ายนะทุกคนสามเหลี่ยม เหลือสามเหลี่ยมเป็นอันสุดท้าย อะไรแล้วอันสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ สามเหลี่ยมอยู่ไหนใครจะไปรู้อ่ะ สามเหลี่ยมอยู่ไหนอะทุกคน ย้อนกลับมา ย้อนกลับไป ย้อนกลับมา ย้อนกลับไป อยู่ไหนทุกคน หาอันสามเหลี่ยมยากมาก เฮ้ย สามเหลี่ยมอยู่ไหนฮะ อันนี้หายากที่สุดก็คืออันที่เป็นอันสุดท้ายจะหายากที่สุด ทำไมข้อสอบปริญญามันยากจังเลยเราเป็นออบบี้ซะเลยนะนี่ ปะปี ปัดผ่านประตู อันสุดท้ายไปไหนอะใครรู้บอกมาหน่อยสิ คลิปยาวมากเลยนะถ้าหาไม่เจอนี่ นี่ อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะ ว้าวทุกคนเจอแล้ว ในที่สุดก็เจอสักทีใช่ไหม นานมาก เริ่มเพลงแบบนี้มากี่กี่กี่ตอนแล้วก็ไม่รู้ อันสุดท้าย คุณครู ไปอีกแล้วนะหนูเรียนจบไปแล้วไม่ใช่เหรอจะให้เรียนอะไรอีกอ่ะ คุณครูจะให้หนูเรียนอะไรอีกหนูโตแล้วนะจะให้หนูเรียนอะไรอีกอ่ะ โอเค สามบวกสี่คืออะไรเหรอ เจ็ด เจ็ด สิบบวกสิบลบสิบลบแปดคืออะไรสอง เด็กๆไปเรียนที่ไหนโรงเรียน มนุษย์โลกคนไหนอยู่บนโลก จะกลายเป็น จะกลายเป็นอะไรเมื่อเขาเป็น เพื่อเขาโตขึ้นผู้ใหญ่ทาโก้พระเจ้า ทาโก้มายังไงจ๊ะ คุณไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วอ้าว ครู ครูรู้อะไรไหมหนูเรียนถึงป สี่ แล้วนะครู ข้อสอบข้อสอบแบบนี้เด็กอนุบาลยังทำได้เลยครู อันนี้คืองานที่เราต้องทำในแต่ละงานเหรอ งานไปเร็วมากเลยแล้วต้องรอให้งานกลับมานะทุกคน แล้วดูใบปลิวดิใบปลิวเพียบไปมาเลย ใบปลิวสมัครงานเพียบเลยอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปสมัครงานไหน อึบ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  โอเค ทำไมเราเหมือนเราอยู่ในดงแต่ใบงานใบปลิวเลย เหมือนเราอยู่แต่ใบปลิวอ่ะตอนเนี้ย เหมือนอยู่ในโลกแห่งใบปลิวอ่ะตอนเนี้ยใบปลิวใบปลิวใบปลิว แล้วก็สาย เจออีกแล้วเหรอ คุณหนวดฉันเจอคุณอีกแล้วเหรอ คุณครูยังไม่ให้หนูผ่านไปแบบง่ายๆใช่ไหมหนูไปหนูจะไปทำงานแล้วนะครู ครูจะห่วงหนูอะไรขนาดนั้น คุณครูจะหัวหนูอะไรขนาดนั้นน่ะ หนูโตไปทำงานได้แล้วนะครู คุณครูอนุบาลหรือเปล่า ก็ไม่รู้ ดูเหมือนจะเป็นคุณครูคุณครูอนุบาลหรือว่าคุณครูเด็กอ่อนน่าจะเป็นคุณครูสไมลี่นะ คือทำไมเสียงตุ้มมันมาทีหลังล่ะ โอเค เอาล่ะต้องไปทำอ่ะ เฮ้ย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  เอ๊ะทำไมเรามาอยู่เหมือนตอนนั้นเลยอ่ะ เหมือนในห้องเรียนเราเลย อะไรอ่ะ คุณครูเหรอ อ้าวคุณครูต้องการอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย คุณครูหนูเรียนจบแล้วนะ เออ เราต้องฆ่าคุณครูให้ตายก่อนเหรอ อันนี้วิชาอะไรอะครูพละเหรอ หรือว่าวิชารอบสังหาร ตาย เอาใหม่อีกแล้ว เอาใหม่ตั้งแต่คัสซีนเลยเหรอ คุณครูสมาย จะไปหาคุณครูสมายมากกว่าคุณครูอีกอะว่าไงนะคุณครูก็บอกว่าครูไม่ชอบคุณครูสมายลี่ เฮ้ย ขอซูมแป๊บสิ โอ้ เอาอีกแล้ว เอาใหม่อีกแล้ว คุณ เอ้ยทำไมมันคุ้นๆจังทำไมน้ำข้างๆมันถึง คุณครูอีกแล้วเหรอ ครู หนูอยากไปเรียนครูสไมลี่มากกว่าคุณครูอีกนะ ครูบอกว่าครูไม่ชอบคุณครูสไมลี่ไง คุณครูเป็นครูก็จริงนะ แต่ครูไม่ควรทำแบบนี้เข้าใจไหม คิดยากอ่ะ อ้าว ต้องเข้าใหม่อีกแล้วทุกคน ครูหนูจะเป็นคนเดียวแล้วนะครู หนูอยากไปเรียนกับคุณครูสไมลี่มากกว่าครูอีกครูบอกครูไม่ชอบครูสไมลี่ คือต้องพากใหม่หมดเลยอะครูเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจอากลอาการคนต้องพากใหม่ไหม ครูตายสักทีทุกคน โดนน้ำหมึก ครับเบนดี้ฝากเลี้ยงคุณครูหน่อยนะ เบนดี้ เบนดี้ฉันฝากเธอเลี้ยงคุณครูหน่อยนะ มันเหมือนน้ำหนึกน้ำหมึกไง เบนดี้ เบนดี้ก็เอาไปคุณครูไปเลี้ยงหน่อยนะ ไปทุกคนไปกัน ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะขึ้นอะไรล่ะ เจอกันครั้งต่อไปคุณแว่น คุณแว่นซะงั้น ภาคสอง ทำไมเพื่อนเพื่อนของเราถึงไม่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 ปริญญาสักทีเขาสอบเขาสอบตกเหรอ โอ้ เย้ new model สิทุกคนสวยมากเลย อ๋อ ก็จบไปแล้วนะคะกับคุณครู คุณครู คุณครู อะไรนะ <laughs> คุณครูไอตัวฟ้าฟ้าคุณครูฟ้าคุณครูเอเลี่ยนนะคะ คุณครูลิลลี่ไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคนบ๊ายบาย